คลิปนี้นะครับ จะพามารับชมงัวจ่อยงัวผอมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งัวจ่อยงัวผอมนี่ ผู้ใดมีนะครับ เลี้ยงให้มันกินหญ้าดีๆ มันก็จะอ้วนอุดมสมบูรณ์นะครับ งัวจ่อยงัวผอมนะครับ แบบนี้อยู่ในตลาดหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันมันกินดีอุดมสมบูรณ์ มันอ้วนขึ้นมาก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น ตอนนี้มันจ่อยนะครับ เขาซื้อขายกันตามสภาพที่มันผอมมันจ่อย คันมันอ้วนขึ้นมามันก็มีราคาเพิ่มขึ้น นี่คืองัวธรรมดานะครับ งัวสายพันธุ์ทั่วๆ ไป ผู้ใดอยากได้งัวถูกนะครับ ก็ต้องไปซื้อแบบนี้มาเลี้ยงนะครับ การขุนงัวให้มันอ้วนบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แค่ลงทุนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อรำข้าวนะครับ มาให้มันกิน แต่ว่าแบบนี้จะอ้วนยากอยู่นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ นี่ ก็บวกหญ้าสีเขียวเนี่ย ฟางข้าวเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันผอมมาตั้งแต่เจ้าของเขานะครับ งัวแบบนี้ส่วนมากเขาจะเลี้ยงงัวฝูง งัวฝูงเป็น 20 โตนะครับ 30 โต อาจจะกินหญ้าไม่อิ่ม มีอยู่สองตัวนะครับ งัวผอม เอาพาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมีลูกได้พี่น้องเด้อ นี่ งัวตัวนี้ งัวผอมนี่มีลูก มันจะท้องไม่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะว่าลูกมันโตบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ตัวนี้ ผมคิดว่ามันกำลังจะมีลูกนะครับ นี่ นมมันบ่ทันไข่ นี่ งัวผอมนะครับ มันผอมนะก็คือจริงครับ แต่ว่ามันก็แข็งแรง นี่เสริมอาหารให้มันดีๆ นะครับ เสริมกากน้ำตาลได้พี่น้องนะ กากน้ำตาล รำข้าว ให้มันกินมื้อละสองสามเวลานะครับ งัวผมผอมๆ นะครับ ผมซื้อมาเหลือแต่โครงกระดูกแบบนี้ เอาไปเอามานะครับ บ่เกิน 3 เดือนก็จะอ้วนอุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ งัวผม นี่ครับ คืองัวผอม ผอมแท้ อันนี้คืองัวขุนครับ ซื้อมาขุนขาย นี่ครับ บ่ได้เลี้ยงเอาลูกมัน ซื้อมา ผู้ใดอยากได้แบบนี้ไปซื้ออยู่ตลาดพี่น้องเอ้ย เอามาขุนขายนะครับ เลี้ยงขุนขายเป็นอาชีพ สัก 10 โตก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้องซื้องัวอ้วนนะพี่น้องเด้อนะครับ งัวอ้วนนี่อาจจะใช้ต้นทุนหลาย ซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ เงิน 2-3 หมื่นนี่ครับ ได้งัวผอมหลายโต มาขุนขาย